เดี๋ยวเราค่อยไปค่อยตบเดี๋ยว
ไอ้อีฟ
สวย
เราแล้วบอกเอ
พยายามจะเส้นเลยเหรอ
เออมันวนไปท่านแน่ เราทำได้เว้ย สวย
เรากันได้4ก็ชนะแล้วปะเอ้ยเมื่อกี้แพ้ก็อยู่ด้วย
เรากันได้สี่เราต้องได้สี่
ถ้าเราแตะ3เราก็ไปแพ้แล้ว
เอา feel เอา feel เอา feel หน่อย ร่างกายมันตัวหน่อย
เงียบด้วยสัตว์
ชอบทำหล่นวะ
ตังหมดแล้วก็บอกให้
ฉี่กัน
อ่ะเพื่อนไป
วันนี้งานเยอะ
สวยเราอีกเว้ยเอาอีกเว้ยเพื่อนทำได้
ทำไม่เสร็จ
แค่3 win เอง3 win ปะเฮ้ยแค่3 win นิดเดียวนิดเดียว
อะไรเงี้ย
มึงวาง Z ดีๆนะเว้ยเวลาเขาจะตีอ่ะเขาจะไปหลอกที่ B อ่ะเสร็จแล้วก็วิ่งมา Z นะเว้ยตอนเนี้ย A มึงอ่ะต้องไปตบ B B เสร็จแล้วก็มา Z เห็นปะเสร็จแล้วไอ้ตรง X อะมึงปล่อยฟรีเลยมันไม่มีตัวมาแน่นอน มันอาจจะไปวาง Z ไม่ก็ H
พี่เซฟไปแล้วอ้วน
ระวัง
พี่เซฟไปแล้ว
เราทำได้เว้ย ตาหน้าผมอย่าลืมเชียร์ผมมาเว้ย A A เออไปเว้ย
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลงไม่ผมลงไปสำรอง
อะไรเหี้ยแบบนี้กูเหี้ยพอกัน
ผมตั้งใจเล่นด้วย
อิมสมอพี่ลุงเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงข้างหน้าก
ลางเงียบกลางเงียบยังไม่มาเลยมึงระวังมึงลองมา รอ Z มา Z มากูได้ยินเสียงเหมือน Z ว่ะ ว่ามันถม Z แน่ตอนเนี้ยแต่ว่ามันน่าทำประมาณเวลา2 นาที2 นาที2 นาทีเชื่อกู เดี๋ยวเวลากลางมาเดี๋ยวมึงอ่ะดึงยิง Z แล้วเดี๋ยวกูเอากลางโอเคปะ โอเคเรื่อง
ว่าแม่งเซตเอแน่เลยเฮีย ว่ากูฝากเชื่อมเอนะถ้ามันเซตเอ
เชี่ยอะไรครับเนี่ย เชี่ยอะไรครับเนี่ย ดูอย่าทำผมรั่วดิ ผมจะหลุดแล้วนะ
พี่ถึงบราซิลด้วยพี่เดนดันนี่
ลองเดินเปิดนะเดินพวดอ่ะ
พูดทำไมพี่คิดว่าเอวะ
เชื่อมเอตัวนึงเชื่อมเอสโมกกลาง เชื่อมเอสโมกกลาง
ระเบิดเซตเอ
ไม่ต้องไปมาครับ
พี่แบงค์วิ่งไป
สโมกแม่งเดียว
ว่ามันเอาเอแน่ตอนเนี้ยว่ามันเอาเอมันมาหน้ามาเอกูดูกลางอยู่กูดูกลางอยู่ กลางไม่มาสวย กูดูกลางอยู่มา มาดิ เออมาดิ เออ
เชื่อมเอตัวท้ายเชื่อมเอตัวท้าย
เจ็บมากเจ็บมาก
กูขออยู่ขอช่วยอยู่
คนออกไม่ได้แล้วพลมายัดได้อยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือ ได้
อิมมันจะโดด
ว้าวตอนนี้เราเก็บห้า
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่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  ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วเพื่อนไม่เป็นไร
ดีแล้ว
ช่างมัน
ไกลได้ระเบิดไอ้นี่ใช่ปะระเบิดฟ้าใช่ปะ
ไม่กูไม่โดนระเบิดกูไม่โดนระเบิดกูแอบ
เฮ้ยช็อตนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเริ่มเป็นใหม่เว้ย reset reset ก็เท่าที่มีมันไม่ถูกสเปค
ใช่มันตกนี้พี่ตรงกลางที่ผมยืนเนี่ย
เออพี่ตอนช้าหน่อย
โอ้ยไม่ได้แข่งครับ
ไม่ตกเหรอ
เออตกข้างบน
โอเครู้เรื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยก็เท่าที่มีมันไม่ถูกสเปคเว้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีหรอก
อะไรวินวีอะไร
โดนติดขี้ไง
จากบีตัวหนึ่งคน100%
มีระเบิดด้วย
แต่ภาพไม่โดนระเบิด
ด้วย
ระเบิดไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
ให้การเขาเล่นหน่อย
ปล่อยกลางพี่
ไม่น่ามีนะครับไม่รู้กันไม่ได้แข่งเลยไม่รู้
เอ็มสวย
สวยเอ็มสวยสวยน้องรักเหลืออะไรเหลืออะไรเอ็ม
ว้าไปเมื่อกี้
โอเค
เอาคืน
ระเบิดมา
เอาระเบิดใส่บีให้ดู
จะมี
บีไม่โดนระเบิด
ต้องบีอยู่
เออยังอยู่
เฮ้ยตอนนี้เราตัดไอเอได้แล้วด้วยเออมึงรอมันตีเอแน่เชื่อมมาแน่เดี๋ยวกูดักเอง พอเวลาจังหวะเชื่อมมาเดี๋ยวของคนหนึ่งเติมเนตเสร็จแล้วปาดเลย
กูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่
อุ้ยเชี่ยมันตีดีว่ะ
เ
เฮ้ยสวยสวยให้สองตัวเว้ยตัดเชื่อมได้วะตัดเชื่อมได้วะ ตัดเชื่อมได้เชื่อกูไปได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่เหมือนเดิม
ตัดเชื่อม เชื่อมมา
ไอ้เหี้ยตัวเจ็บมากตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บขึ้นเชื่อมบี
มันมีคมยังวะ
ดูลอย
ขึ้นเชื่อมบีนะขึ้นเชื่อมบีไป
เกิดเราตุ๋ยไม่ได้ใช่ปะ
ได้
พี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยาวตัวหนึ่ง
ตัวนี้เจ็บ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  ไอ้รถฟ้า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 ตัวท้ายแล้วรถฟ้ารถฟ้าช่วยอิมหน่อยช่วยอิมหน่อยช่วยอิมหน่อย
โอ้ขึ้นบวมแล้ว
เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
พวกเราได้
เวลา
เวลา
เออรอรอ
เดินไกล
ไปฉีกเป้าให้วัน
สวยสวยแบงค์
รอใจเย็นเพื่อนโฟกัสไม่เป็นไรอะไรพลาดช่างมัน
เฮ้ยพี่อย่าร้อนดิ อารมณ์มันมา
ได้กลางกระโดดดูอย่างเดียวอิม
ไอ้คาเมลมาแล้วว่ะ
สวยน้อง
สวยน้อง
กลางระเบิดไว้ช่วยบีระเบิดไว้ ปล่อยกลางไปกลางช่วยบี
ไปเลยไปไกล
ไอ้บีไอ้บี
ไปกลางช่วยบีไปกลางช่วยบี
เล่นบอมได้ เล่นบอมไปเลยเล่นบอมไปเลย
ตาย
ไปเยอะไปเยอะ
ปล่อยกลางนะอิม
แล้ว
ไม่ปล่อยเลยพี่
แล้วกับบีกายบีกายตัวนึงบีกายเดี๋ยวเข้าอยู่
สมองใส่ใน
ที่วางตัว
ไอ้เหี้ยกูระเบิดติด
กูเดินรถฟ้ากูเดินรถฟ้า
เน็ตและปาดเน็ตและปาดในห้องบอมได้ปะได้เออเอาลูกปากกลางให้ปากขวาให้
ของยาวไป
ในห้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในห้องอยู่
ดูในห้องให้ห้องแทนห้องแทน
แบงค์กันได้ปะ
ยังมีระเบิดเหลือลูกนึงไม่ใช่เหรอวะ
คนใจร้อนนอนวัดนะครับ
ยังอยู่
เอ็ดวินระเบิดเหลือหนึ่งลูก
โอ้พลาดเอง
หลังตัวนึงในห้องตัวเดียว
สองพี่
ในห้องตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เออหลังตัวท้าย
ข้างหน้าไปไกลข้างหน้าไปไกลข้างหน้า
ไกลรอได้ไกลรอได้รอได้
ล่าสุดกลับสะพานโดดกลางได้นะ กลับได้โดดเชื่อมบีมาซ้ายได้
ไกลไม่ได้บอมบีกูปล่อยวางไกลปล่อยวางเชื่อกู
ให้กูอยู่ไหน
มึงเราโดนตุ๋ยไม่ได้กูในห้องก็ได้
มาเร็วเพื่อน
เออค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา
อย่างงี้ก็ได้พี่อย่างงี้ก็ได้
อย่างงี้ก็ได้อย่างงี้ก็ได้แบงค์
เอาอยู่กันใช่ไหมโอเค
เอออย่างงี้ดีกว่าพี่ไก่
ฟังแล้วนี่
เสียงใครอ่ะ
เสียงมัน
เดี๋ยวมาพี่เชื่อบี
เชื่อบีฮะ
เชื่อบี
ตกขึ้นห้องปะ
เชื่อบีเชื่อบี100%
เชื่อบีเชื่อบี
100%ไกล100%
เปลี่ยนปืน
ไกลรอรอทางเข้าอย่างเดียวพี่ ไม่ได้กล่องแน่นอนเนี่ยนั่ง
เหมือนกับกลางไกลเสียงเหมือน
มันกลับไปกลางพี่ ลงบ้านเราพี่ลงบ้านเรา
เดินให้ไกลรอบ
ไกลพี่จะเดิน
ไอเชื่อมบีดิไอเชื่อมบีดิ
ไกลลองบ้านเราไกล
Bomb has been planted.
ไม่มากกูแม็ก
เลยพี่
ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไร
ลองตัด
โอเอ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 ตัดแน่นอนแน่นอน
กูนำให้กูนำให้
ไอ้กูเจ็บนะ
มึงนำไปมึงนำไปมึงนำไป
นำไปกูนำหลบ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 
ขวาใกล้ด้วย
สวย สวย ดูที่หูดูที่ตาดูที่หน้า
ช่างมันช่างมันช่างมัน
เฮ้ยกูอยากเป็นฟิลตะโกนนี้ว่ะกู
ช่างมัน
ด่านเดียวครับด่านเดียวด่านเดียว
พลาดเดี๋ยวเรา
Bomb
เออได้ว่ะฟิลได้ว่ะ
ไว้ใจกูว่ากูขึ้นไปเอาให้
อะไรนะ
อย่า
ลองระเบิด
เสมอการันตีว่าไม่แพ้ ต้องอ้วนใจร้อนเมื่อกี้
คนสวยแล้วน้องแบบนี้ดีเลยแต่พลเล่นตรงไหนพลบอกพี่หน่อยโอเคปะ
ได้พี่แต่เมื่อกี้มันต้องเล่นอย่างเงี้ย
โอเคไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่ได้
สวยไกล
นี่รักไก่รักไก่อย่าเลิกรักไก่
เดี๋ยวผมไม่มี
เหี้ยใช้ได้ว่ะ
หมดแล้ว
พี่มี
พี่เล่นรอช่วยพล
พี่ตะโกนมันเลยว่ะ
พี่กำเบิดให้เลย
อิมกูมา
เฮ้ยเองเงียบพี่
กลางระเบิดกลางระเบิด
อ้วนอ้วนกูปล่อยเออ้วนกูปล่อยเออ้วน
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
เอได้เอได้เอได้ซื้อแล้ว
ระเบิดเก็บผมพี่ระเบิด
กูกลับนะกูกลับเฮ้ยอย่างนี้ได้ขาดเลย
เชื่อเอออกได้นะถ้างั้นอ่ะ
พี่ดูเชื่อบีขาดพล
มันเอาพินเด็ดมาตัวนึงมาเปิดกลางเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็มีระเบิดตามมาลูกนึง
ห้องบีตัวนึงพี่ห้องบีเจ็บ
โหแต่ก่อนผมแข่งเอเดฟเปล่าโหตะโกนยับจัดเลย ผมเป็นตัวเสียงดังเลย
เดินถ่ายไปแล้วสามตัวสามตัวคอนเฟิร์ม
ตอนแข่งพับจีผมว่าตะโกน
เจ็บหนึ่ง
อยู่ตรงไหนอยู่ไหนวะ
ไหนลองเจอ
ไกลๆตัวนึงดักหลังตัวนึงกับในบอมมั้งไม่แน่ใจเห็นตัวเดียว
พี่อิมตบหลัง
ในบอมใกล้ในบอมใกล้
ไกลมา
ตัวฟ้า
โอ้ยเฮีย
ฟ้าอะไรบอม
ต้องฆ่ากี่ตัวเหลือกี่ตัววะ
ไม่กลาง
2-1มั้ง
ตัวพินเด็ดเจ็บมาก
ไม่ใช่คู่วะเมื่อกี้ ไม่ใช่คู่วะเมื่อกี้
นั่นดิ พี่โดนหมดก็
Bomb has been planted.
ได้อินทำได้
ครับพี่
ลองโดนดัก
ช็อตนี้พี่ว่าไงได้ปะ
ได้อยู่นะจีนเราเจ็บอ่ะ
ใกล้
ใกล้ตัวนึง
โอ้ยเฮียพวกแม่งเล่นโคตรสดเลย
จะเอาอิน
ตัวแล้ว
ไม่ได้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 
ดีแล้วน้อง
ทีละวินทีละวิน
ทีละวินทีละวิน
ต้องเล่นฟรีไฟพี่
โดดยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
มีครับมี
ใช่เดี๋ยวปล่อย
ปล่อยเข้าบอมเลยนะโอเค
เดี๋ยวดูผมดูได้ผมดูได้
โอเคโอเค
ผมจะมุดดูเล่นมุ
แรงชอบโดนระเบิดตายหาเว้ย
ดูอ่ะ
ลองเขาเชื่อมนะ
FC หัวรุนแรงเหรอนี่ FC หัวรุนแรงเหรอ
ยิงแค่ยาวใกล้พอ
วันนี้ FC หัวรุนแรง
ได้
ตัวเชื่อมเอให้
เออ
กูจะปิด
เมื่อกี้น่าเล่นบีเนี่ยเลยด้วยจริง
ระเบิดยาวรอบนี้ไม่เคยเคลียร์เลย
อิมสัก2-0สโมยพี่หน่อยนะ
ระเบิดข้ามเอลูก
เปิดเอ
ระเบิดเซตเอ
ตีแล้วยังไม่ตีใช่ปะ
ไม่ตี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 
ดาเมจเลย
ทำไมฟิกเฟียรู้ไหมเนี่ย กูไม่ได้แข่ง pb เว้ย
เอ้าพี่อ้วนมาอยู่ตัวโยกแล้วแม่งแปลกๆนะ
กลางไม่เห็นเลย
ระเบิดเซตเก็บดีพี่
มันยอดมันไม่
เปิดให้คนดูดูไปแล้วไอ้นิน เปิดให้ดูคนดูดูไปแล้วไอ้เหี้ยตอนชิงแชมป์โลกอ่ะไอ้สัตว์
โยกแล้วมันไม่กลับอ่ะมันไม่ได้เล่นเหมือนพี่
โอ้ไม่ที่
โยกไปโยกมา
โผล่มา
มีเดิน
เล่นกลางพี่ไม่ได้เล่น
ยังพี่ยังไม่ได้ยินเสียงห้องพี่ใกล้
เปิดตะกาวมากลับนะ
ยิงซีไฟพี่
ระเบิดเซตเอปะ
เดี๋ยวผมเล่นในห้อง
ระเบิดเชื่อมมาปะใช่ปะไกด์เมื่อกี้เนี่ย
เออระเบิดกูระเบิด
ไกลมีสโมองป่ะเชื่อเบย์อ่ะ
พูดหลังเข้ากลางตลอดถูกปะ
ใช่ดูอยู่
กูไม่มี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 
กูมีระเบิดลูกนึง
ระเบิดระเบิดระเบิดเอเอเอเซตเอเซตเอเซตเอ
ไม่ทิ้ง
เฮ้ยพี่มีระเบิดนะตัวนึงบีเซตบี
ระเบิดเอมันระเบิดเซตเอเหมือนกันลูกนึงอ่ะ
ไปกลางกูไปกลางมา
ยังเชื่อบี
กูบีกูบีว่ะกูบีว่ะ
ไม่ได้
กูโยก
อีกตัว
ตายหมดได้ตายหมดได้ตาย
ไปคน
พี่กายดูกลางไว้
มีตัวมีตัว
กูยัดคนเจ็บมาก
รอได้รอได้บอมแตกไปแล้วรอได้รอได้รอได้เพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ3-3
กูรักไก่ได้ว่ะ
บอมแตกไปแล้วบอมแตกไปแล้วอยู่ในบอมล่าสุดไกด์
ไม่เห็นเลยอ่ะ
Bomb has been planted.
อยู่ในบอมไกด์
โอ้ยเฮ้ยเจ็บด้วย
ในบอมยังอยู่ดักปากทางเข้าเลย
เอาแม่งเลย
สู้ได้เนี่ยจบไปเนี่ย
แกแม่งเลย
จบแล้วอิมยังอยู่
ตัวแล้ว
สวยแล้ว
เดนเริ่มตึงแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ได้อยู่ดีไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
เลิกหรือไม่ว่าหาแล้วแดกไม่ได้ตอนนั้น
เมื่อกี้ไอ้ไก่โลกอ่ะ
จะได้
กลางตัวนึง
เออปิดไอ้เหี้ยเดินหาได้แดกกันไม่รู้
สู้เชื่อมเอว่ะเพื่อให้
ไกด์ระเบิด
จะบ้าตอนนั้นใช่เนี่ย
บอกเลยถ้าแพ้จะกลับมาเสียดายทุกวินที่เสียไป
แล้วคนตามตลอดเลย
อิมออกได้ปะ
ไอ้ว่ามันยิงคู่ไม่ได้เข้าเลยเหี้ย
ลูกนี้ให้คนมัน
มีระเบิดลูกนึง
เดี๋ยวพอบวกหนึ่งก็จะมีสักหนึ่งตำแหน่งวิ่งไปตายพี่รอดูนะ
ต้องไม่แพ้เหรอ
เดี๋ยวจะต้องมีคนซนหนึ่งคน
ถ้าแพ้คือมันชนะเหรอ
ตามสเต็ป
ถ้าทีมนู้นต้องบุกห้า
ตัวบวก
ไม่ใช่ผมไม่ได้แข่งครับนั่งคุยกันอยู่เนี่ยกับพี่เทนกับ
ตลอดใช่ปะ
ดูอยู่พี่ขาดเลยดูขาด
เสียงเชื่อมเอเสียงเชื่อมเอตัวนึง
มันรู้ว่ากูเจ็บเว้ยมันต้องมาเอากูเว้ย
มาเด็กมึงเมาพี่กูเลยมา
ก่อนระเบิดเช็คเอ
ตำแหน่งดีพ่อให้อ้วนกันเชื่อมบี
กลางมาตาย
เล่นเป็นไงเล่นตัวโยกจบเลย
แค่ไป
ว่ามันน่าจะเอาเชื่อม
แกเจ็บอ่ะ
ระเบิดเซตบีมาพี่
ยาวหนึ่ง
ระเบิดเซตบีเหมือนเดิม
ระเบิดยาวมา
พี่รอให้ผล รอแล้วผล
พี่มีระเบิดลูกนึง แกงเชื่อมบีผมไม่ได้ดูเลยด้วยผมเหลือ50
เวลาบีบเวลาบีบพวกมึง ยาวตัวหนึ่ง เหมือนเชื่อมเอตัวหนึ่งเลยว่ะเฮ้ยระเบิดยาวระเบิดยาวระเบิดยาว
ระเบิดยาวไป ดูอยู่
ยาวเข้าแล้ว
สวย
สวยเชื่อมเอตัวหนึ่งเชื่อมเอตัวหนึ่งเชื่อมเอตัวหนึ่งเชื่อมเอตัวท้ายเชื่อมเอตัวท้าย
รอ
เชื่อมไปตัวท้ายไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สี่หนึ่งพี่
สวย
เขาไม่แพ้แล้ว
สวย
เ
เดี๋ยววินต่อไปอ่ะขวาขวาขวาเรียกอะไรขวาเรียกอะไร
ขวาบีขวาบี
เออเขาตีบีได้เขาต้องย้ำบีเว้ยตอนนี้เขามาเอไม่ได้แล้วโอเคนะพี่เทนเดี๋ยวพี่เทนเล่นเล่นเล่นอะไรนะขวาบีปะ เออบีกูมเล่นอยู่ในบอมเดี๋ยวผมเชื่อมกลางคอยช่วยไว้เอาวินร้ายเลย
วิดีโอไหม
ดูกลางไม่ได้แม่ติดสโมก
เออไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ที่เฟรมที่
ทิ้งเก็บสโมไว้แป๊บนึงนะ
ระเบิดห้องบีมา คอมโบ
วินเดียวไหม
มาแล้วมาแล้วจ้าบอมบี
บีสองตัวต่ำ
อ้วนโยกไปได้ป่าวะ
บีสองตัวต่ำพี่
โยกโยก
เป็นวินระเบิดสองลูก
พี่จะเดิน
โยกไปก่อนนะ
กูยึดกลางได้ไกด์กูยึดกลางได้
เข้าเราโอ้โหที่ไม่ตายเจ็บมากพี่
เดินพี่
ที่วางเจ็บ ต้องเลือดลุมพี่
พวกเราดีกว่าพี่อ้วน
รอรถไฟไหน
อุ้ยฟ้าระวังพี่
รถไฟรถไฟ
วินว่ะ
หน้าได้บอมอีกตัวนึง ไอ้หน้ากูสองตัวเลยมั้งเนี่ย
ป๊อปเจ็บป๊อปเจ็บป๊อปเจ็บ
กูยังได้บอมนะกูยังได้บอมกูยังได้บอมกูยังได้บอม
สวยเห็นไหมบอกแล้วเนี่ยเราทำได้เว้ย โธ่เราทำได้เว้ยแค่นี้เอง
ปลดล็อกปลดล็อก
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แชมป์โลกแล้วเว้ย
ยาว
อ๋อยัง
แมตช์แรกแมตช์แรก
ซ้อมซ้อมซ้อม
ที่คู่ที่ว่าดูไม่มีเฮียเลยแม่
กลางขึ้นเชื่อม กลางขึ้นเชื่อมไปแล้วปีตัวนึง
เสียงเชื่อมบีไปแบงแจ้งเพื่อนดีไปแบงเสียงเชื่อมบีแจ้งเพื่อนดีแจ้งเพื่อนดี
อยู่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนพังวะเนี่ย
เชื่อมกับบีเชื่อมกับบีเชื่อมกับบีเชื่อมกับทาง
เฮียมันกลับมากลางได้ด้วยว่ะ
กูกลับบ้านมันเลยกูไปกูถอยนะ กูเจ็บ กูเจ็บ
เรื่องไม่แจ้งเพื่อนตัว
ได้กลางตัวนึง
เฮีย
ตามมันเจ็บมาก
มาเอมาเอมาเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอยาวเลยอีกตัวนึงไม่รู้
กรอบเลยพี่ไก่
น่าจะวางเปิดไกด์ยิงได้ฉีกขวายิงได้
เราไปนัดเดียว
กลาง
กลาง
โอ้โหไอ้หน้าขี่แบงค์เอ้ย คุยหมาเรื่องกูเหลือเท่านี้
ไหวไหวไหวเพื่อน
บอมครับบอมพี่
ไกด์วางบีวางบีไกด์วางบี
ใช่เหรอวะ
Bomb has been planted.
ลองเจอห้องนี้ไกด์
น่าจะตึงทุกรอบป่ะพี่แบบเนี้ยผมว่านะ
เออ
ได้มันถือว่าได้มันอยู่
ฉีกใต้บันไดกันได้นะ
ที่วางออลลี่หนึ่งไปอีกลูกด้วย
แค่เดียวน่าจะอยู่เชื่อมน่าจะอยู่เชื่อม เชื่อมมา
โอ้โห เหลือเชื่อพวกมึงดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเราชนะแล้วชนะแล้วไม่เป็นไร relax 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 เว้ย relax เว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
All right, let's move out.
กูชาร์จ L ได้ด้วยเอาวะ
ชนะแล้ว
จีต้อง
อันนี้เราชนะแล้ว
เล่นเล่น1-0ครับ1-0ครับ
ต่อให้
ขอบคุณ35ดาวนะครับน้องจีกับพี่หนุ่มครับ
ไอ้กูได้เชื่อมเหรอเพื่อน
ซาวิทซาวิท
โอ้สองตัวเลยสัตว์ทั้งบีทั้งเอ
เฮีย svit เขาห้าวจังวะพี่
มาช่วยเองนะ
ชนะแล้วไงชนะแล้วชนะแล้วทำอะไรก็ได้แล้วกันพี่ คือแบบว่ากูชนะแล้วอะ
เชื่อมเจ็บ
มาเด้สัตว์
ไปกลางตัว
บีตัวหนึ่ง
กลางกลับปะ
กลางกลับกลางกลับอ้วนกลางกลับล่าสุด
แค่อินวี12เลยวะ
เฮ้ย3-1
ไม่ใช่มีใครอ่ะพ้น
ก็มีพ้น
ค่อยๆได้ค่อยๆได้3-1เว้ยลุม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 หลังกล้อง
บีกล่อง
เอาสวย
พ้น
ยอดเลยพวกเรายอดเลยพวกเรา
เดี๋ยวเลย
โอเคเราโอเค
พี่แดกเข้าไปรอดิเข้าไปรอดิ
โอเคเราโอเคเว้ย
พี่ไกด์
เต้นเลย
ใจร้อน
เดี๋ยวแล้วนั่นวัดอันนี้คือมีอีกด่านไหมพี่
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
แค่คนละด่าน
ก็3คะแนนเต็มอะครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้เวลาโดดร่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวเวลาเดือดล่มวะ
เก็บห้า
เดี๋ยวว่าไม่เห็นว่าไง